ส้มโอ ผลไม้สลายไขมัน ความเป็นมาของส้มโอ ส้มโอเป็นผลไม้ที่มีต้นกำเนิดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนในประเทศไทยนั้นจะปลูกส้มโอมากในภาคตะวันตก และยังจัดเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของไทยเราอีกด้วย ส้มโอจัดเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์หลากหลาย และยังมีสรรพคุณทางยาในการรักษาโรคต่างๆ เพราะอุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระในปริมาณมาก และยังมีวิตามินและแร่ธาตุอื่น ๆ ที่จำเป็นต่อร่างกายอีกหลายชนิด โดยส่วนที่จะนำมาใช้ประโยชน์ก็มีหลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นผล เปลือก ใบ และเมล็ด ก็ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ทั้งนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเปลือกและผล ซึ่งเป็นส่วนที่นำมาใช้ประโยชน์มากที่สุด ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของส้มโอ ส้มโอเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ลำต้นมีสีน้ำตาล มีหนามเล็กๆ สูงประมาณ 8 เมตร ใบเป็นแผ่นหนาสีเขียวเข้ม ใบแผ่ออกเป็นรูปหัวใจ มีสีเขียวแก่ มีกลิ่นหอม ดอกออกเป็นช่อสั้นหรือดอกเดี่ยว ตามบริเวณง่ามใบ มีสีขาว ปลายกลีบมนมีสี่กลีบ กลางดอกมีเกสร 20-25 อัน มีผลกลมโต ผิวผลเมื่อยังอ่อนมีสีเขียว เมื่อแก่จัดเปลี่ยนเป็นสีเขียวอมเหลือง ผิวของผลไม่เรียบ ผิวของเปลือกผลมีต่อมน้ำมันกระจายทั่วไป ภายในผลเป็นช่องๆ มีแผ่นบางๆ สีขาว กั้นเนื้อให้แยกออกจากกัน เนื้อแต่ละส่วนเรียกว่ากลีบ มีรสหวานหรือหวานอมเปรี้ยว มีเมล็ดฝังอยู่ระหว่างเนื้อมากกว่า1เมล็ด ผลส้มโอมีเปลือกหนา ทำให้สามารถเก็บรักษาได้นาน มีวิตามินซีมาก สายพันธุ์ส้มโอที่นิยมปลูก 1. พันธุ์ทับทิมสยาม มีเนื้อสีแดงเข้ม รสชาติหวาน มีกลิ่นหอม เนื้อนุ่ม เปลือกบางสีเขียวเข้ม มีขนอ่อนปกคลุมทั่วผล ปลูกมากที่จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ขึ้นทะเบียนส้มโอทับทิมสยามปากพนัง เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ 2. พันธุ์ทองดี มีผลโต กลมแป้น ไม่มีจุก ที่ขั้วมีจีบเล็กน้อย มีรสหวานฉ่ำน้ำ เนื้อสีชมพู เป็นพันธุ์ที่นิยมปลูกที่จังหวัดนครปฐม สายพันธุ์ส้มโอที่นิยมปลูก 3. พันธุ์ขาวน้ำผึ้ง ผลมีขนาดปานกลาง ผนังกลีบมีสีขาว เนื้อกุ้งสีน้ำผึ้ง มีรสหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อย 4. พันธุ์ขาวใหญ่ มีเนื้อขาวอมเหลือง รสหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อย มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว เมล็ดน้อย นิยมปลูกที่จังหวัดสมุทรสงคราม สายพันธุ์ส้มโอที่นิยมปลูก 5. พันธุ์ขาวพวง ผลมีลักษณะกลม มีจุกสูง ผิวเรียบ สีเปลือกเขียวอ่อนอมเหลือง มีเมล็ดน้อย เป็นพันธุ์ดั้งเดิม 6. พันธุ์ขาวแตงกวา ผลขนาดกลาง กลมแป้น มีเปลือกบาง มีเนื้อสีขาว นิยมปลูกที่จังหวัดชัยนาท และอยู่ในคำขวัญประจำจังหวัดอีกด้วย สายพันธุ์ส้มโอที่นิยมปลูก 7. พันธุ์ท่าข่อย เป็นพันธุ์ที่ปลูกมากที่จังหวัดพิจิตร มีผลขนาดใหญ่ ทรงกลมสูง ไม่มีจุกเด่นชัด มีเนื้อสีชมพูเรื่อๆ ฉ่ำน้ำ มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว 8. พันธุ์ปัตตะเวีย ปลูกมากทางภาคใต้ คุณค่าทางโภชนาการของส้มโอต่อ 100 กรัม ส้มโอ 100 กรัม ให้พลังงาน 38 กิโลแคลอรี่ มีคุณค่าทางโภชนาการดังนี้ คาร์โบไฮเดรต 9.62 กรัม ใยอาหาร 1 กรัม แคลเซียม 4 มิลลิกรัม ฟอสฟอรัส 17 มิลลิกรัม โพแทสเซียม 216 มิลลิกรัม แมกนีเซียม 6 มิลลิกรัม วิตามินซี 61 มิลลิกรัม ประโยชน์ของส้มโอ 1. ช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน ส้มโอมีวิตามินซีสูง จึงมีส่วนช่วยป้องกันและรักษาโรคเลือดออกตามไรฟัน ช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรง ประโยชน์ของส้มโอ 2. แก้ลมวิงเวียน หน้ามืด ตาลาย ใจสั่น เปลือกส้มโอเป็นส่วนประกอบของยาหอมสมุนไพร ซึ่งมีส่วนช่วยแก้อาการวิงเวียนศีรษะ หน้ามืด ตาลาย ใจสั่น คลื่นไส้ อาเจียน ประโยชน์ของส้มโอ 3. ช่วยบรรเทาอาการจุกเสียด แน่นท้อง ขับลมในกระเพาะ ส่วนของเปลือก ราก และเมล็ดของส้มโอ มีสรรพคุณช่วยแก้อาการจุกเสียด แน่นท้อง ปวดท้องน้อย ประโยชน์ของส้มโอ 4. ช่วยให้เจริญอาหาร รสชาติเปรี้ยวอมหวานจากผลไม้ชนิดนี้ จะช่วยกระตุ้นให้เกิดความอยากอาหารมากขึ้น ช่วยลดอาการเบื่ออาหารได้ ประโยชน์ของส้มโอ 5. ช่วยลดความเสี่ยงจากโรคหัวใจและหลอดเลือด ส้มโอมีสารจำพวกฟลาโวนอยด์ในปริมาณค่อนข้างสูง ซึ่งมีฤทธิ์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดไขมันในเลือด โดยเฉพาะส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ ช่วยยับยั้งการสร้างคอเลสเตอรอล ช่วยยืดอายุของเซลล์เยื่อบุหลอดเลือด อันเป็นสาเหตุของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ ประโยชน์ของส้มโอ 6. ช่วยบำรุงตับ ส้มโอมีฤทธิ์ป้องกันตับจากสารพิษ ช่วยลดภาวะเซลล์ตับอักเสบ ลดปริมาณการสะสมธาตุเหล็กที่ทำให้ตับเสื่อม และช่วยป้องกันตับ ช่วยลดระดับไขมันคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในตับลงได้ นอกจากนี้สารประกอบกลุ่มฟีนอลในส้มโอ ยังมีฤทธิ์ป้องกันตับจากสารพิษ ลดไขมันในเลือด ต้านการอักเสบ และต้านอนุมูลอิสระได้ ประโยชน์ของส้มโอ 7 ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ส้มโอมีใยอาหารสูง ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ หมดปัญหาเรื่องอาการท้องผูก ประโยชน์ของส้มโอ 8 ช่วยย่อยอาหาร เส้นใยจำนวนมากในส้มโอทำหน้าที่เป็นพรีไบโอติกและโปรไบโอติก ช่วยให้การเคลื่อนไหวของลำไส้ดีขึ้น ป้องกันปัญหาที่จะเกิดกับลำไส้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาท้องเสียหรือท้องผูก ประโยชน์ของส้มโอ 9 ช่วยรักษาโรคลมพิษที่ผิวหนัง โดยการใช้เปลือกส้มโอประมาณ1ผล หั่นเป็นชิ้นๆแล้วต้มกับน้ำอาบ หรือทาในบริเวณที่เป็นลมพิษ ประโยชน์ของส้มโอ 10 ช่วยบำรุงดวงตา การรับประทานส้มโอบ่อยๆ ช่วยบำรุงดวงตาได้ เพราะวิตามินเอที่มีมากในผลไม้ชนิดนี้ ทำให้ดวงตาทำงานดียิ่งขึ้น เป็นประกายแจ่มใส วิธีการเลือกซื้อส้มโอให้ได้ผลดีน่ารับประทาน วิธีเลือกซื้อส้มโอว่าลูกไหนอ่อน แก่ ไม่ฝาด และหวานอร่อย ให้ดูดังนี้ ส้มโอที่แก่ ก้นจะหลุบเข้าไป เปลือกจะมีสีเขียวอมเหลือง ส้มโอที่อ่อน ก้นจะราบเรียบเสมอกัน เปลือกเป็นสีเขียว ส้มโอที่ดีมีคุณภาพ ควรสังเกตลักษณะดังนี้ เปลือกบางมีสีเขียวอ่อน หรือสีเขียวนวลจนถึงสีเหลืองนวล มีน้ำหนักเหมาะสมกับขนาดผล เมื่อกดที่ฐานส้มโอแล้วนิ่ม หรือบุ๋มลงไป แสดงว่าเป็นส้มโอลืมต้น หรือส้มโอที่ผ่านการเก็บเอามาผึ่งไว้นานแล้ว เพื่อให้เปลือกเหี่ยวจะได้คลายความเปรี้ยวลง สามารถรับประทานได้ทันที รสไม่ฝาดและหวานอร่อย ข้อควรระวังในการรับประทานส้มโอ 1. ควรรับประทานส้มโอในปริมาณที่เหมาะสม หรือรับประทานส้มโอสลับกับผลไม้ชนิดอื่นที่หวานน้อยกว่า เพื่อไม่ให้ร่างกายได้รับน้ำตาลมากเกินไป 2. ควรรับประทานส้มโอแต่พอดี ไม่รับประทานมากจนเกินไป เพราะอาจทำให้ท้องเสียและปวดมวนท้องได้ 3. ส้มโอเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับเกรปฟรุต จึงอาจเกิดปฏิกิริยาขึ้นได้เมื่อใช้ยาบางชนิด เช่น ยาลดความดันโลหิต ยาลดไขมันในเลือด และยาแก้แพ้บางชนิด ขอขอบคุณสำหรับการรับชม หากท่านชอบเนื้อหาสาระนี้ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ